Zongman: Joan of Arc มาที่ประตูและขอร้องให้ฉันเข้าร่วมสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ เรื่องย่อ จองแชงเดินทางผ่านโลก Zongman แต่โลกแรกคือเมืองฟุยอาคี Joan of Arc ซึ่งไม่ควรมีชีวิตอยู่มาที่ประตูของเธอและขอร้องให้เขาเข้าร่วมในสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ ฉันคิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของนรก ในช่วงเวลาวิกฤตระบบจะตื่นขึ้น เพียงเลือกหรือเขียนโครงเรื่องใหม่เพื่อรับรางวัลที่น่าทึ่ง เป็นพันธมิตรกับโจรรับ เทมเพลตวิญญาณวีรบุรุษอันดับต้นๆ เลือกช่วยแมทุสคุเรรับ Imaginary Space เรียกคนรับใช้ที่บ้าคลั่งรับ ปืนศักดิ์สิทธิ์แห่งจุดจบ สงครามจอกศักดิ์สิทธิ์เริ่มต้นขึ้น เมื่อเผชิญหน้ากับราชาแห่งวีรบุรุษผู้หยิ่งผยองจองแชงแสดงแส้วิเศษของเขาภายใต้การจ้องมองที่น่าเบื่อของฮีโร่ทั้งหมด ทรราชที่หยิ่งผยองควรถูกทุบตีอย่างต่อเนื่อง ฉันจะไม่หยุดจนกว่าคุณจะยอมรับความผิดพลาดของคุณ Text Fanfiction Harem Seeking Protagonist Male Protagonist.